โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมพบกับผม Smooth TV นั่นเองนะครับผม วันนี้เราอยู่กับ mod One Piece V แปด นะครับผมอ่าถ้าถามว่าทำไมผมหายไปนานมากโอ้ยเหี้ยเสียงรถ โอเคครับผมเสียงรถไปแล้วนะอ่านี่นะครับผมอ่า คือ mod V แปด มันได้อัปเดตมาถึง นี่แล้วนะครับผม มีกล่องสมบัติแล้วนะ โอเคครับผมอ่ามาเลือกเผ่ากันก่อนเลยนะครับผมเอาเป็นเผ่ามนุษย์ เอานักดาบดีกว่า แล้วมันจะให้ดาบมา เฮ้ยเท่ว่ะเฮ้ย เฮ้ยใส่ได้ด้วย เชดเฮ้ยเท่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  เฮ้ยได้ <laughs> เฮ้ยเท่นะครับผมโอเคนะโอเคเออเราจะนอกเรื่องแล้วนะเออ เออเรามาดูเอ่อกล่องสมบัติกันก่อนเลยนะผมเออเราจะเริ่มจากกล่องไม้ดีกว่า ซุ้ม เอา วัด เอาไม่มีอะไรเกิดขึ้นวัดอะไรวะเนี่ย เออนี่เปิดได้แล้ว อ่าได้อ่าได้ผล อ่านไม่ออกว่ะเออช่างมันเถอะเอาเปิดกล่องทองเลยดีกว่า ปั๊บ เอ้ยได้ผลพิษว่ะเฮ้ย ได้อยู่มั้ง นี่นะผมของอ่า ตัวอะไรวะเออเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพไปเองนะโอเค นี่กล่องไม้กล่องไม้เอากุญแจมาด่วนเลย กุญแจ โอเคผมผลปีศาจนะโอ้ก็ อย่างที่เห็นนะผมก็เยอะก็เยอะเหมือนกันนะ นี่นะผมคือผมเอามามาไม่หมดนะยังเหลือเหลือ เยอะเลย โอเคผมเอาใหม่นะเอ่ออันนี้คือ มีมันมีชุดเกราะของ แฟรงกี้ด้วยนะผม นี่สวมใส่ปั๊บ อ่าตอนนี้ผมใส่แล้วนะ เอายังไม่ใส่นี่หว่า เฮ้ย นี่ใส่แล้วโอเค นี่ก็ผมใส่แล้วนะ คือมันจะบังจออย่างนี้นะถ้าคุณไม่เล่นอ่าเป็นปรับเดี๋ยวผมปรับก่อนก็นี่นะครับผมโอ้โหคือ เท่มากอะครับโอ้โหดูดิ โคตรเท่อะของแฟรงกี้นะ เดินนะโอ้ก็ติดสถานะโอ้โหด้านขวาก็ติดสถานะสถานะโคตรเยอะ เดี๋ยวเราเออมันเอาอย่างเงี้ยนะ เฮ้ยถอดยังไงวะอ๋ออ๋ออ๋อ เอาชิบหายแล้วก็ไป ไป นี่เฉย เดี๋ยวผมขอออฟแฟรงกี้ออกก่อน ผมพี่เฟิร์สไปกดกินผลพิเอ้ยผมปรับเป็นตอนเช้าปั๊บไอเอ้ยมีทั้ง ทหารเรือนะครับผมอ่าทำไมของผมไม่เห็นไม่รู้อ่ะคือมันบั๊กอะครับ อ่ามีเรือด้วยนะดูดิ โคตรเท่อะครับดูดิ เอ่อในเรือก็มีกล่องสมบัติด้วยนะ ถ้าผมจำไม่ผิดอยู่ไหนวะ นึกว่ากูจำผิดปะเฮ้ยไม่นะนี่ไงนี่ไง นี่ครับผมโอ้ยอ๋อ เอ่อคือ ผมเล่นในเอ่อมอด ไอผมเล่นในเวอร์ชันอ่า หนึ่งจุดสิบหกจุด สองร้อยเท่าไหร่ไม่รู้นะครับผมเอ่อคือมันจะบั๊กนะคือเวอร์ชันนี้ เออคือผมอยากรู้ว่าอันผลนี้ผลอะไรเนี่ย เอาเรียบร้อยไอ้เหี้ยกูบั๊ก สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะคลิปหน้าก็เอ่อ ไอ้เหี้ยวาร์ปได้ what เฮ้ยวาร์ปได้วาร์ปได้วาร์ปได้ จบคลิปไปแค่นี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าโอเคบ๊ายบาย
Never let go.